ในภาษิตที่ยกขึ้นเมื่อสักครู่นี้นั้น ท่านพูดถึงเรื่อง ความจนกรอกจนมุมของคน วิ่งหาที่พึ่ง แบบละสัมละสายไม่เป็นท่า ไม่เป็นสาระ เพราะ ภัยคุก คุกคามแล้วก็ วิ่งไปอย่างนั้นเอง ตามภาษิตที่ว่านี่ท่านว่า ปะหุงเวสรนังยันติปปตานิวนานิจักอารามรุขเจตยานิมนุสาพยตัตชิตา เนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมากมะสับรุฆาปมุจจติ มนุษย์เมื่อถูกภัยคุกคามแล้ว ย่อมวิ่งหาที่พึ่ง ต่างๆตามที่ตนจะเห็นว่าปลอดภัย วิ่งไปพึ่งต้นไม้ ภูเขาบ้าง แสดงอาการบวงสรวง เส้นสวงไหว้วอนอะไรต่างๆนานาให้พ้นจาก ทุกข์จากภัย เข้าในอารามร้างบ้างเป็นวัดร้าง อารามลุกพระเจตยานี้ ไป ตามเจดีย์ร้างบ้างอะไร ว่าเป็นที่พึ่ง ของใจ ที่ว่าเนตังโคสรนังเขมังนั้น สรณะนั้นไม่เกษมสรณะนั้นไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ไม่เป็นไปเพื่อความปลอดภัย ใครจะถึงสักเพียงไรก็ตามก็เป็นโมฆะทั้งนั้น นี่ตาม บาลีที่แปลออกมาเป็นอย่างนี้ โยจะบุตทันจะธัมมันจะสร้างคันจะสรนังกโต ผู้ใดถึงซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมหรือพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะจตาริอริยสัจจานิสมปัญญายปัสสติ ทุกขังดุขะสมุปปาดัง ดุขสัจจติกมังอริยันจะทั้งยีกังมักกังดุคู่ปะสมกามินัง ผู้ใดรู้แจ้ง หรือปฏิบัติตน จนถึงความรู้แจ้ง ซึ่งสัจธรรมทั้งสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อย่างประจักษ์ใจ ผู้นั้นย่อมถึงความพ้นทุกข์ และพ้นทุกข์ไปโดยลำดับดับจนกระทั่งพ้นทุกข์ไปโดย สิ้นเชิง ไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในจิตใจเลย เอตังโคสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอสตังสรณมากมะสับดุขาปมุจติ นั่นแลเป็นสรณะอันเกษมเป็นสรณะอันปลอดภัย ไร้ทุกข์ โดยประการทั้งปวง นี่ นี่เป็นสูตร ที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้จึงไม่ใช่เป็นสูตรหรือเป็นธรรม อันเล็กน้อย เป็นเรื่องหัวใจของสัตว์ ที่แสดงความว้าวุ่นขุ่นมัว เสาะแสวงหาวิ่งนู่นวิ่งนี่เพื่อหาที่พึ่งที่ยึด ในเวลาในเวลาจำเป็น แล้วก็ทำให้ยึด ผิดด้วยเพราะไม่ได้สำเนียกศึกษา ไม่เข้าใจว่าอันใดเป็นภัยอะไรเป็นคุณ จึงสุ่มสี่สุ่มห้ากันไปอย่างนั้น ผู้ที่ เข้าอกเข้าใจก็ยึดหลักที่ถูกต้องก็เป็นไปเพื่อความปลอดภัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้น นี่ชื่อว่าสรณะอันเกษม นี่จิตใจของเราทุกคน บรรดาสัตว์โลกที่มีกิเลสย่อมจะมีภัยคุกคามด้วยกันทั้งนั้น ไม่มากก็น้อยการใดการสถานหนึ่งจนได้ เราจึงอยู่ใน ข่ายแห่ง ความคุกคามเหล่านี้ ด้วยกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นทำอย่างไรเราจึงจะ ได้ หลักสรณะอันถูกต้องแม่นยำ เป็นที่พึงพอใจ ในการยึดไม่เสียผลเสียประโยชน์ ท่านจึงสอนไว้ให้รู้เรื่อง พุทธังธัมมังสังฆัง พุทธังจะธัมมังจะสังฆังจะสนังกโตนี่ ให้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ต่อจากนั้นก็ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักปฏิปทาที่ท่านทรงสั่งสอนไว้ ให้รู้เรื่องของความทุกข์ที่มีอยู่ในสัตว์โลกทุก ธาตุทุกขันธ์ทุกสกลกายไม่ว่าหญิงว่าชายสัตว์บุคคลเหมือนเหมือนกันหมด นี่คือเรื่องของทุกข์ที่เป็น สิ่งน่ากลัว แต่ก็เป็นสิ่งที่ติดแนบอยู่ในกายในใจของสัตว์โลกทั่วๆไป เราจะหาอุบายวิธี หลีกเลี่ยง หรือทำให้หลุดพ้นจากทุกข์เหล่านี้ได้ด้วยวิธีใด ท่านจึง สอนลงไปว่าน้ำยอกให้น้ำบ่ง ทุกข์ที่เกิดกับตนให้ ให้กำหนดทราบว่านี้คือทุกข์คือสิ่งที่เป็นภัย อันสัตว์โลกทั้งหลายกลัวกันยิ่งนัก เมื่อทราบชัดว่าว่าสิ่งนี้เป็นภัยแล้วให้ค้นหาสมหาสมุฏฐาน คือสาเหตุที่จะให้เกิดทุกข์นี้เป็นมาเพราะอะไร แล้วก็แก้พยายามแก้สาเหตุอันนั้น เช่นใจคิดเรื่องใด ที่คิดขึ้นมาแล้วมากน้อยเกิดความเดือดร้อน ขุ่นเคือง หรือจิตใจ เป็นทุกข์ เพราะความคิดนั้นๆให้พึงพยายามละเว้นความคิดนั้น อย่าได้คิดซ้ำคิดซาก ผลจะตามมาซ้ำๆซากๆคือเป็นทุกข์แล้วทุกข์เล่าเป็นหลายครั้งหลายหนก็เป็นทุกข์มากขึ้นไปเอง จนถึงกับตรงจิตตรงใจลงไม่ได้ ขนาดถึงเสียสติสตังไปก็มีเพราะความคิดมาก นี่มีมีจำนวนมากนี่คือสาเหตุ ที่จะทำให้เพิ่มความทุกข์ขึ้นโดยลำดับท่านสอนให้พยายามละ ให้พยายามกำจัดให้พยายาม ห้ามความคิดเช่นนี้ ด้วยกำลัง แห่งสติ คิดค้นโดยปัญญาเพื่อจะคลี่คลายสิ่งเหล่านี้ออกได้ ให้เห็นตามความจริงของมัน แล้วการที่จะ ค้นสมุฏฐานของทุกข์ ของเหตุให้เกิดทุกข์นี้ ก็ไม่นอกเหนือไปจากสติกับปัญญาซึ่งเรียกว่ามรรค ที่อยู่ในสัจธรรมอันเดียวกัน คำว่านิโรธคือความดับทุกข์ก็ดับทุกข์คือความวุ่นวายหรือความกังวลทั้งหลายเหล่านี้นั่นเอง ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นจากความกังวลวุ่นวายเหล่านี้ มันเกิดที่ที่ขึ้นที่จิต และพยายามระงับดับมันลงที่ตรงนี้ ด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรของเรา เรื่องโลกเราจะว่ากว้างมันก็กว้าง แผ่นดินทั้งแผ่นใครจะกำหนดได้ว่ามันกว้างขนาดไหนนอกจาก คนที่มีความชำนิชำนาญ พวกวิทยาศาสตร์พวกอะไรเข้าไปอย่างนั้น เราธรรมดาไม่สามารถว่าโลกนี้ วัดโดยรอบมันได้สัก กี่กิโลกี่ไมล์เหล่านี้ แล้วความหนาของมันประมาณเท่าไหร่เราก็ไม่ทราบ แล้วทั้งหมดนี้ อะไรที่ เป็นกองทุกข์ที่สำคัญดินก็เป็นดินไม่ใช่ทุกข์นั่น ต้นไม้ภูเขาที่เกิดอยู่กับดินกับ พื้นที่เหล่านี้ มันก็เป็นต้นไม้ภูเขาตามหลักธรรมชาติของมันมันไม่ใช่เป็นตัวทุกข์ พระอาทิตย์อยู่บนฟ้ามันก็ไม่ใช่ตัวทุกข์ดาวอยู่บนฟ้าก็เช่นเดียวกัน อากาศกลางหาวมันก็ไม่ใช่ตัวทุกข์ทั้งนั้น ทีนี้ใครเป็นตัวทุกข์และใครเป็นผู้รับทุกข์ที่กระทบกระเทือนกันอยู่ทุกวันทุกเวลานี้คือใคร และใครเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรมแห่งทุกข์ทั้งหลายที่กระทบกระเทือนอยู่เวลานี้ก็นอก นอกไปจากใจจะมีอะไรเล่าเนี่ย เมื่อสรุปลงมาแล้วก็ได้แก่ธาตุแก่ขันธ์แก่จิตใจของเรานี้เท่านั้นเป็นภาชนะอันสำคัญสำหรับรับ สุขและทุกข์ทั้งหลายที่เป็นไปทั้งวันทั้งคืน เวลาเวลาที่ผ่านไปก็ผ่านไปตามเวลาเวลาของเขาตามกาลของเขา โดยเขาก็ไม่มีความหมายในตัวของเขาเลย ผู้ที่มีความหมายในตัวนี่แหละ ที่คาดที่หมายเรื่องนั้นเรื่องนี้นำทุกข์เข้ามาใส่ตัวเอง ได้แก่ใจ นอกจากใจออกมาก็คือ ร่างกายของเรา นี่ย่นเข้ามาแล้วก็มีแต่ร่างกายของแต่ละรายละลาย แห่งสัตว์โลก ทั้งมนุษย์และสัตว์นี้เท่านั้น เป็นกองทุกข์ เป็นผู้รับทราบทุกข์เป็นผู้รับความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมากน้อย มากระทบกระเทือนภายในร่างกายจิตใจของเรา ศาสนาท่านจึงสอนลงที่จุดสำคัญนี้เพราะจุดนี้เป็นจุดที่ รับเคราะห์รับกรรมอยู่ตลอดเวลาสร้างเคราะห์สร้างกรรม อะไรก็เป็นจุดนี้เป็นผู้สร้าง ไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นเป็นผู้สร้างเราจะว่าโลกธาตุมันกว้างมันก็ว่าไปตั้งแต่ความสำคัญของจิตคำพูด ที่ออกจากปากของเราเท่านั้น แต่เราก็ไม่สามารถที่จะลบล้างความทุกข์ที่มีอยู่ภายในกายกับใจของเรานี้ได้เลยถ้าเราไม่ ย้อนเข้ามาสนใจแก้จุดที่มีอยู่ แห่งทุกข์นี้ ให้ถูกต้องตาม หลักคำสั่งสอนที่พระองค์ท่านสั่งสอนไว้ ทุกข์ก็ไม่พ้นจากเรา แต่ว่าทุกข์เราเท่าภูเขา หรือใหญ่กว่าภูเขามันก็ว่าได้เพราะมันเป็นอยู่เต็มตัวของเรา ภูเขาทั้งลูก เคยได้ เห็นภูเขาลูกไหนแล้ววิ่งเข้าโรงพยาบาลมีไหม แล้วมีหมอคนไหนไปรักษาเยียวยาภูเขาทั้งลูกว่ามันเจ็บมันไข้มีไหม ต้นไม้ใบหญ้า เคยมีนางพยาบาลมีหมอไปรักษาเขาไหมถ้าว่าเขาเป็นทุกข์ เขาเคยมีโรงพยาบาลไหม สิ่งเหล่านี้ เพื่อรักษาเขามันไม่มี ดินก็เป็นดิน ไม่ใช่สถานที่เกิดแห่งทุกข์จึงไม่มีหมอเป็นไปประจำเพื่อรักษาดิน รักษาน้ำรักษาลม รักษาไฟรักษาสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้ นอกจากเรื่องของสัตว์ของบุคคลนี้เท่านั้นเป็นสิ่งสำคัญ ที่เป็นผู้รับความทุกข์ความลำบากทั้งหลายที่มาจากที่ต่างๆเข้ามาสัมผัสสัมพันธ์กับกายและใจของตน ถ้าเราจะมองข้าม ในจุดที่เป็นความจริงคือเป็นความทุกข์ความสุข อยู่เฉพาะภายในจิตใจเหล่านี้ก็ชื่อว่าเรา เรามองข้ามตัวเองเรามองข้ามความจริง เรา ก็ไม่อาจสามารถมองเห็นความจริงได้และจะแก้ สิ่งที่ผูกพันหรือ ทับถมเราได้แก่ทุกนี้ออกจากใจได้อย่างไร เมื่อเราไม่มองจุด ที่ควรมอง ไม่แก้จุดที่ควรแก้ จึงควรแก้ลงที่จุดนี้ วิบากขันธ์คือร่างกาย มันเป็นผลที่สืบเนื่องมาจากวัฏฏะ เราจะแก้ไขอย่างอื่นก็แก้ไขไม่ได้จะไม่ให้มีก็ไม่ได้เพราะมีขึ้นมาแล้ว การเยียวยารักษา ร่างกายนี้ด้วยวิธีใดที่เราเคยรักษากันมา เราก็พอทราบได้และเราเคยรักษากันตลอดมา การทำมาหาเลี้ยงชีพ มีอยู่ยาปลาแป้งอะไรก็มาบำรุงรักษากันเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อไม่สุดวิสัยนี่เราเคยรักษากันมา แต่ส่วนเรื่องจิตใจเราจะรักษาด้วยวิธีใด นี่เป็นสิ่งสำคัญท่านจึงให้รักษาด้วยธรรมโอสถ สกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ธรรมรัตนังสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังนี่แหละเป็นยารักษาใจ ใจเป็นอย่างไรจึงต้องรักษาเพราะใจเต็มไปด้วยโรคด้วยภัยต่างๆภัยรอบด้านของใจ ทุกข์จึงรอบด้านของใจ เพราะฉะนั้นใจจึงควร เป็นคนไข้ สำหรับรับยา คือธรรมโอสถ ถ้าปราศจากธรรมโอสถ เป็นเครื่องเยียวยารักษาแล้วใจจะไม่พ้นจากความล่มจม จะไม่พ้นจากความทุกข์ความทรมานตั้งตลอดกับตลอดกันหากำหนดกฎเกณฑ์ จุด หมายปลายทางไม่ได้ เกิดมาชาติใดภพใดจะเจอตั้งแต่ความทุกข์ความทรมานเพราะ ความไข้หนัก หรือป่วยหนักของใจด้วย กิเลสอาสวะเป็นเครื่องเสียดแทงอยู่ตลอดเวลาผลคือความทุกข์บีบคั้นจิตใจอยู่โดยสม่ำเสมอ ทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าภพใดชาติใดถ้าไม่พยายามแก้ไขในจุดนี้ให้ดี เท่าที่ควรแล้วไปภพไหนก็คือใจจะเป็นผู้ไปสู่ภพนั้นเป็นผู้ไปรับเคราะห์รับกรรมในภพนั้นๆเราจะหวังเอาความสุขความเจริญจากภพไหน ถ้าเราไม่หวังไม่แก้จิตใจนี้ให้เป็นไปเพื่อความสุขความเจริญเสียตั้งแต่บัดนี้ซึ่งเรากำลังรู้และรับผิดชอบอยู่นี้เท่านั้นไม่มีทางอื่นเป็นที่แก้ไขจิตให้เบาบาง ส่างซาลงไปจากความทุกข์ความทรมานที่เรียกว่าโรคของใจ ธรรมโอสถจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งหรือเป็นธรรมชาติที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับใจของสัตว์โลก เราเป็นมนุษย์ เป็นความสูงสุดในโลกนี้ที่มีความเฉลียวฉลาดและสมควรแก่ธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่ว่าพระองค์ใด มาประกาศสอนที่โลกมนุษย์เหล่านี้เป็นสำคัญยิ่งกว่าสอนที่อื่นใด เห็นว่ามนุษย์นี้แดนมนุษย์นี้เป็นแดนที่เหมาะสม สำหรับเราเหมาะสมกับธรรมหรือไม่เราต้องตั้งปัญหาขึ้นแต่ตัวของเราอีกทีนึง ปัญหาที่เราตั้งขึ้นถามตัวเองนี้เพื่อ ให้ทราบความบกพร่องหรือความสมบูรณ์ความผิดความถูกของตนมีประการใดบ้างจะได้ทราบและจะได้แก้ไขในสิ่งที่บกพร่องและส่งเสริมสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป นี่ชื่อว่าเรารักษายาด้วยธรรม สมกับเราเป็นคนไข้ ถ้าคนไข้ ไม่สนใจกับหมอไม่สนใจกับอยู่กับยาคนไข้คนนั้นก็มีทางที่จะกำเริบเรื่อยๆหาทางดีไม่มีหาโรคหาทางหายโรคไม่มี คนไข้มีความสนใจต่ออยู่ต่อยาต่อหมออยู่แล้วก็มีทางจะเป็นไปได้ นี่เราเป็นประเภทคนไข้ที่สนใจต่อธรรมโอสถอยู่แล้ว ก็เป็นที่น่าอนุโมทนา และพยายามบำเพ็ญตน ด้วยอรรถด้วยธรรมชื่อว่าเป็นการรักษาตน ด้วยธรรมโอสถ พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ นี่เป็น หลักสำคัญของใจ ให้ได้ยึด เรียกว่าเป็นธรรมโอสถแทรกซึมอยู่ภายในจิตใจเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีความชุ่มเย็น มีความสงบสุขคิดไปไหนก็คิดเรื่องความทุกข์ ความลำบากนี้เป็นไปทั่วโลกทั่วสงสารไม่ว่าประเทศใดชาติชั้นวรรณะใด เพราะเราอยู่ในท่ามกลางแห่งกองทุกข์จะไม่ให้เกิดทุกข์ภายในบุคคลในสัตว์นี้เป็นไปไม่ได้เพราะเราเกิดในกองทุกข์อยู่แล้วธาตุขันธ์เรานี่คือกองไฟ มีความบกพร่องอยู่ตลอดเวลาที่ต้องการความเยียวยารักษาเราจึงจะอยู่เฉยๆไม่ได้นี่ นี่เราก็พอทราบได้แล้วเรื่องเหล่านี้ ทีนี้ธรรมโอสถ ที่จะเป็นเครื่องบำรุงรักษาจิตใจของเรา เพื่อมีความร่มเย็นเป็นสุขเพื่อมีหลักฐานภายในจิตใจ เราจึงควรสนใจเป็นกรณีพิเศษอยู่เสมอภายในใจโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะทำกิจบ้านการเรือนอะไรหน้าที่การงานหนักเบาเพียงไรก็ตาม การระลึกถึงคุณธรรมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี้ เป็นสิ่งที่มาหนักหน่วงถ่วงจิตใจจนเสียการเสียงาน แม้แต่ ความคิดความปรุงต่างๆในเรื่องทั้งหลายทั้งๆที่เราทำงานอยู่เรายังเรายังคิดได้เหตุใดเราจะคิดอธิธรรมคือพุทธังธัมมังสังฆังภายในจิตใจของเราไม่ได้นี่ นี่เรียกว่าธรรมโอสถให้เป็นเครื่องบำรุงน้ำใจเราอยู่เสมอ ชื่อว่าเป็นผู้สร้างหลักฐานให้แก่จิตใจ สร้างสิ่งที่ยึดที่มั่นคงให้แก่จิตใจ ใจเราจะค่อยสางค่อยซาจากกิเลสอาสวะไปโดยลำดับ แล้วจะมีความร่มเย็น นี่แหละการแสวงหาที่พึ่ง ที่เป็นความถูกต้องตามหลักธรรม ได้แก่การแสวงหาคุณงามความดี เข้าสู่จิตใจ ใจมีความต้องการความสุข ความสบายอยู่ตลอดเวลา แต่ หาอุบายวิธีที่จะสร้างความสุขให้แก่ใจ ตามความมุ่งหมายหรือตามความมุ่งหวังนั้น เป็นไปได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะความฉลาดหรือกำลังวังชาของเราไม่พอ นอกจากนั้น ผู้ไม่สนใจที่จะทำความสุขให้แก่จิตใจ นี่รู้สึกจะมีอยู่มาก ไปหาความสุขจากสิ่งนั้นสิ่งนี้ซึ่งเป็นเครื่องเสริมไฟซะมากกว่า ที่จะเป็นเครื่องดับไฟ ส่วนธรรมะเป็นเครื่องดับไฟ คำว่ากิเลส นั่นแหละคือเชื้อไฟอันสำคัญ แสดงเป็นไฟขึ้นมาคือความรุ่มร้อนจะแสดงมาจากไหนถ้าไม่แสดงออกมาจากกิเลส ซึ่งเป็นเชื้ออันสำคัญ แล้วกิเลสทุกประเภทจะดับลงได้ด้วยน้ำคืออรรถคือธรรม คือความดีทั้งหลาย อย่างอื่นดับไม่ได้นี่ เวลานี้เป็นโอกาสอันเหมาะสมกับเราทั้งหลาย ที่พอเป็นไปได้ ร่างกายก็สมบูรณ์ หรือแม้ร่างกายจะไม่สมบูรณ์แต่จิตใจก็ยังสมบูรณ์อยู่ด้วยอรรถด้วยธรรมด้วยสติปัญญา พอที่จะประคับประคองตนไปได้ จนถึงวาระสุดท้าย เราอย่าให้เสียที ที่เกิดมา ในความเป็นมนุษย์ เรียกว่าเป็นสัตว์พิเศษ จากบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่มีอยู่เต็มโลกเต็มสารไม่เหมือนมนุษย์นี้เลย นี่เรียกว่าเราได้เปรียบสัตว์ทั้งหลาย แล้วเราอย่าให้เสียเปรียบสัตว์ทั้งหลาย ในตอนที่ว่ามนุษย์สูง ด้วยความฉลาดแต่ต่ำ ด้วยการประพฤติ ก่อโกยทุกข์มาเผารนตนเองนี่ไม่สมควรแก่ความเป็นมนุษย์เรา อันใดที่ดีงามอันใดที่เป็นความสุขดังที่จิตมุ่งหวังอยู่ตลอดเวลา แล้วให้เสาะแสวงหา โดยทางที่ถูก ความสุขจะเป็นขึ้นที่จิตใจของเราเอง นี่คนมีธรรม กับคนไม่มีธรรม คนแสวงหาที่ที่ที่พึ่งผิดกับคนแสวงหาที่ทุที่พึ่งถูก มีผลต่างกันดังที่กล่าวมานี้ ในบทธรรมเบื้องต้นซึ่งได้พูดกันก็ว่าพระหุเวสนังยันติ การสอดแสวงหาที่พึ่งที่หลบภัย ให้เป็นที่ ปลอดภัยนั้น แสวงหาต่างๆกันโดยความรู้สึกผิดบ้างถูกบ้าง แต่ส่วนมากก็เป็นไปในทางที่ผิด ท่านจึงได้แนะไว้ทั้งสองทางคือทางหนึ่งก็เป็น แสดงในทางที่ผิด ทางที่สองในทางเป็นความถูก ต้องของคนผู้มีหลักเกณฑ์ได้แก่ พุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสนังโตแล้วก็แสดงถึงเรื่องอริยสัจ จะทำทั้งสี่ ผู้นี้ชื่อว่าเป็นผู้มีที่พึ่ง อันดีงาม ชุ่มเย็น สุดท้ายก็เป็นผู้ ถึงที่อันเกษม เพราะรู้แจ้งสัจธรรมทั้งสี่โดยรอบภายในจิตใจ เป็นผู้บริสุทธิ์ คำว่าบริสุทธิ์นี้เราเคยได้ยินมานาน อะไรบริสุทธิ์เราก็ชอบ ยิ่งจิตใจบริสุทธิ์ด้วยแล้วยิ่งเป็นสิ่งที่ล่ำลือมาก ประหลาดอัศจรรย์ หาอะไรเสมอเหมือนไม่ได้ในโลกทั้งสามนี้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีซึ่งเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ด้วยกันจึงเป็นสรณะของโลก โลกได้กราบไหว้บูชา ไม่มีใครจะยกตนไปกดขี่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นอกจากคนประเภทที่เลยสัตว์ลงไปแล้วเท่านั้นถึงจะเป็นไปได้อย่างนั้น ถ้าคนที่ระลึกดีชั่วได้อยู่แล้วไม่มีใครกล้าทำ ถ้าเป็นประเภท อาจารย์เทวทัตนั้นเป็นไปได้ เทวทัตก็ เป็นขนาดที่คอยทำลายพระพุทธเจ้าแต่สุดท้ายพระเทวทัตก็เห็นโทษ ผู้ไม่ยอมเห็นโทษนั่นก็เป็นขนาดอาจารย์ของเทวทัตนั่นอาจจะเป็นไปได้ ในการตำหนิติเตียนหรือลบล้างศาสนาคือศาสนธรรมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ลบล้างบุญลบล้างบาป ให้สูญไปจากโลกไม่ให้มีด้วยความสำคัญหรือด้วยกิเลสของตนคำว่ากิเลสมันมีอยู่ภายในใจแล้วเราจะไปลบล้างอะไรให้มันสูญหายก็ตามถ้าไม่ลบล้างกิเลสตัวมันอยากให้ บุญให้บาปสูญหายไปนั้น หมดไปจากใจผู้นั้นแลผู้ที่จะหาเอากองทุกข์ทั้งๆที่ลบล้างทุกข์นั้น ก็คือใจดวงนั้น เราย่นเข้ามาในหัวใจของเรา พยายามลบล้างทุกข์ด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของตนเอง ความสุขความสบายเราไม่ต้องไปถามที่ไหนแหละ ทุกข์มีอยู่ที่ใดความวุ่นวายมีอยู่ที่ใดแก้จุดนั้นได้แล้วความสุขความสบายความสงบเย็นใจจะปรากฏขึ้นมาเอง เท่าที่จิต หาความสงบเย็นใจไม่ได้ก็คือความวุ่นวาย นั่นแหละเป็นเครื่องก่อควรเป็นเครื่องทำลายความสงบสุขของใจจึงหาทางเกิดหาทางเป็นมาเป็นขึ้นไม่ได้ ก็มีเท่านั้น วันนี้ได้อธิบายถึงเรื่องการเสาะแสวงหาที่พึ่ง ให้ท่านทั้งหลายฟัง ทั้งทางที่ถูกทั้งทางที่ผิด ให้เลือกเฟ้นเอานำมาประพฤติปฏิบัติเสาะแสวงหาที่พึ่งของตน ภายในจิตใจ จะได้ที่พึ่งอันเหมาะสมได้ที่พึ่งอันเกษม แล้วจะมีความเกษมอยู่ภายในจิตใจทั้งปัจจุบันและอนาคตไม่มีที่สิ้นสุดจึงขอยุติธรรมเพียงเท่านี้